ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 14 เดือนกันยายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในปฐมกาลบทที่ 2 ข้อที่ 7 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคลีดิน ระบายลมปราณเข้าทางจมูก มนุษย์จึงเป็นผู้มีชีวิต และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ 89 ข้อที่ 15 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ชนชาติที่รู้จักโห่ร้องอย่างชื่นบานก็เป็นสุข ข้าแต่พระเจ้า คือผู้ที่เดินในสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในโรมบทที่ 12 ข้อ 1 ถึงข้อ 2 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พี่น้องทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ข้าพระเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลาย ให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่านทั้งหลาย อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงนมัสการเราด้วยการมีชีวิตที่ติดสนิทกับเรา นี่คือวัตถุประสงค์หลักที่เราได้สร้างมนุษย์ผู้ที่เราระบายลมปราณ คือให้เจ้ามีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับเรา ในขณะที่เจ้าใช้ชีวิตบนโลกนี้ ลูกเอ๋ย วันทุกวันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งของการเดินทางของเจ้า แม้ว่าเจ้าจะไม่ได้ออกเดินทางไปที่ใดในโลกนี้ แต่สำหรับโลกฝ่ายจิตวิญญาณแล้วนั้น เจ้ากำลังออกเดินไปบนเส้นทางฝ่ายจิตวิญญาณในทุกๆวัน หนทางนี้สูงชันและเต็มไปด้วยการผจญภัย ดังนั้นเจ้าจึงต้องเดินในแสงสว่างไปกับเรา เพื่อที่เจ้าจะไม่สะดุดล้มลง ลูกเอ๋ย เมื่อเจ้าเดินไปอย่างใกล้ชิดกับเรา เจ้าก็ได้มอบถวายตัวเองเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่มีชีวิต แม้แต่กิจวัตรประจำวันของเจ้าก็สามารถเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของเจ้า ซึ่งเป็นที่พอพระทัยเราได้ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
พระพักตร์พระองค์ ให้ข้าอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ชนิดนิรันดร์ พระองค์เป็นดวงตะวันที่เสริมกำลังเป็นโลกกำบัง ให้ข้าได้ยืนเฝ้าในพระนิเวศ ของพระองค์ อยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ ให้ข้าอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ชนิดนิรันดร์ พระองค์เป็นดวงตะวันที่เสริมกำลังเป็นโลกกำบัง ให้ข้าได้ยืนเฝ้าในพระนิเวศ ของพระองค์